ผักสลัดงามขนาดเลยมักนาวมักเล่นแครอท อ๋อสปา เลือกแล้ว อ๋อตัว ขอเบิ่งอีกเด้อ สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะสบายยามเช้า เช้านี้ที่นครปากเซแขวงจำปาสัก อากาศบ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยบ่มีลมเนาะ เย็นธรรมดาซื่อ อยู่คำม่วนนี่หนาวกว่านี้พี่น้องโอ้พออยู่ อุณหภูมิน่าจะประมาณ19หรือ20องศาเนาะถือว่าบ่หนาวเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้อง ไปเลาะไปเที่ยวตลาด เช้านครปากเซหรือว่าตลาดใหม่ นครปากเซ เนาะ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในนครปากเซแล้วพี่น้องเนาะเป็นขายอาหารหลากหลายชนิดเป็นต้นแม่นอาหารธรรมชาติเนาะ ที่อยู่ภายในแขวงจำปาสักนี่แหละเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมีอย่างแน่เนาะ บ่าวสอนก็เคยมา 2-3 เทื่อเนาะเทื่อนี้ก็พาพอมาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้บรรยากาศอยู่ที่นคร ปากเซยามเช้าพี่น้องเอ้ย รถก็ยังบ่ทันหลาย ตะเวนยังบ่ทันขึ้นเวลาประมาณ6 โมงปลายตอนนี้6 โมงปลายตอนเช้าเนาะ บริเวณนี้มันเป็นทางสี่แยก จะมีวงเวียน แยกหนึ่งไปทางเมืองพนทองเนาะแยกหนึ่งไปทางสวรรค์ขึ้นทางเวียงจันทน์เนาะ แยกหนึ่งลงทางเมืองโขง อีกแยกขวามือแม่น <coughs> ตลาดดาวเฮือง หรือว่าตลาดนครปากเซล่ะพี่น้องเลยอันเดียวกัน ตลาดก็อยู่บ่ไกลบอนบาวซอนพักเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปเจอกันอยู่ที่ ตลาดเช้านครปากเซ ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดเช้านครปากเซเนาะ ย่างไปเบิ่งบรรยากาศข้างในว่าสิมีหยังแน่เนาะไป ตะกี้เพิ่นจะวางขายอยู่โซนด้านนอกนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่น จัดสรรให้ไปขายอยู่ข้างในพี่น้องเลย ปีกายบาวซอนก็มาเนาะ ประมาณเดือน5โซนนี้จะเป็นโซนตลาดสดเนาะพี่น้องมีหลายโซน แต่บาวซอนสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโซน ขายตลาดสดเนาะขายอาหารธรรมชาติพืชผักเนาะกุ้งหอยปูปลา อ๋อโถ พืชผักเนาะอาหารการกินเต็มเลยพี่น้องเลย คนก็หลาย อ๋อ ถั่วฝักยาว อ๋อคนหลายเลยพี่น้องเลย ผู้คนกำลังมาจับจ่ายซื้อขายมาซื้อของอยู่ของกินยามเช้าเนาะ ผักสลัดงามขนาดเลย สาลีต้ม ถือว่าเป็นศูนย์รวมอาหารธรรมชาติพี่น้อง หนังเค็มก็มีเนาะ หนังเค็มไข่เป็ดไข่ไก่ เห็ดเฟืองเห็ดนางฟ้าเนาะ เห็ดบดก็มี อันนี้ปลาแห้ง หนังเค็ม หมักเพชร หมักแข้งหมักเล่นเนาะปลา กด ปลาเพี้ยปลาหลัวปลาอีตุ ปลาเพาะปลาตอง นี่ก็ปลาให้กัน หน่อไม้ต้มก็มีนี่ หมักปีหมักหุ่ง มาเบิ่งมันนะ ปลาแห้งไง เป็นกองเป็นกองเลย โซนด้านในเป็นโซนขาย เครื่องนุ่งเนาะขายเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะ โซนนี้เป็นโซนขายประเภทหมากไม้โดยเฉพาะเนาะหมักแตงก็มีพี่น้อง หมักแตงถั่วผักยาวหมักแตงโมก็มีเนี่ย หมักแตงโมหน่วย 5,000 กีบ ขายถือขนาดเลย หน่วย 5,000 กีบเนาะเป็นเงินไทยประมาณหน่วยละ10 บาทเลย อาหารเค็ม โซนนี้ขายมักนาวมักเล่นแครอท ผักเทียมผักบัวเนาะ เป็นตาสะออนเนาะอาหารการกินอยู่ที่นครตลาดเช้านครปากเซพี่น้องเลย บัวหิมะก็มีเนี่ย บัวหิมะ หมักเกี้ยงหมักมังกรแอปเปิ้ลหมักซีดาแคนตาลูปก็มีเนาะ หมักพีลา หมักพีลาหมักม่วงนะ หมักกล้วยน้ำ หมักม่วงพี่น้อง หมักกระทัน หมักสู้ผักสู้หมักสู้ก็มีเนาะหมักเขือ ผักเผ็ดดิบหมักเผ็ดสุก ผักส่วนหลายจะมาจากปากซองพี่น้องเลย เป็นกองเป็นกองอยู่นะ มาในเมืองปากซองเนาะ เพราะเมืองปากซองเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมแก่การปลูกพืชผัก มันเผาก็มีนะ ส่วนหลายอาหารการกินที่วางขายอยู่ในตลาดนี้จะแม่น เพิ่นปลูกอยู่ในแขวงของเพิ่นเองเนาะ โดยเฉพาะแล้วแม่นมาแต่ เมืองปากซองแดนหนาวพี่น้องเลย โซนนี้เป็นโซนขายปลา ปลาน้ำคลอง มีปลาเครื่องปลาเพาะปลาเสื่อมปลาตองปลาบูก็มี อ๋อปลาตอง เป็นตลาดที่ใหญ่ดีพี่น้องตลาด นี่นะเนาะ นี่ปลา มีทั้งปลามีทั้งหอยจูบพี่น้องเลย สอนปลาตองเลยมีตัวใหญ่ อ๋อผักกระเดาคมเลย เป็นกองเป็นกองเลย อ๋อดอกงามขนาดเนาะ กินกับลาบปลาตองแซ่บขนาดเลย ไข่มดแดงก็มีเนี่ย ไข่มดแดง จานเท่าไรไข่มดแดงเจ้า จานละเศร้าบ่
ตัวเด็กซีฟตัวนั้นค่ะ
อ๋อ โซนตื้นละเศร้า
แม่นตัวดีก็ซีฟ
โดย ไข่มดแดง ครับ คนกำลังมาพี่น้องเลย สวนกันไปมาเนาะ คักขนาดเรามาช้อปปิ้งตลาดสดตลาดอาหารธรรมชาตินะ คักเลยพี่น้องเลย โซนนี้ขายปลาส้ม ปลาส้ม เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> โดย หน่อไม้ก็มีหน่อย มีเครื่องแกงให้พร้อม โอ้หนังงัวก็มีพี่น้อง ขายหนังงัวอ่อนๆสดๆ โซนนี้ขายปลาส้มคือกันเนาะ
ย่างแล้วก็ปุ่นนี่บ่มีตอนเดือดวัฒนแล้วหลังวัดตุนอยู่ค่ะว่า
คลิปนี้บ่าวสอนจะบ่ได้ซื้อหยังเนาะเพราะว่าบ่มีบ่อนเฮ็ด มีแต่สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เลือดต้มเลือดงัว ข้าวห้าวก็มีเนาะเอาไว้เฮ็ด ขนม
35บ่
คนหลายเลยเป็นตะม่วนพี่น้องเลย ปลาแห้งปลาแก้วเนาะ
คือแม่แพง4 โลอยู่
ปลาพี่น้อง ปลาตอง ปลาตองปลากดปลาเสื่อม โซนด้านในเป็นโซนขายชิ้นหมูชิ้นวัวชิ้นควายแล้วขายปลาน้ำเลยปลาตัวปลา เลือกแล้ว ปลาตัว ขอเบิ่งอีกเด้อ พี่เลือกใช่ปะ ตัวใหญ่เลย ปลาเพี้ยเนาะ ปลาตอง อ๋อ โซนด้านในเพิ่นขายปลา ปลาตัวปีแห้งลายพี่น้องเอ้ย มีคือกันนะปลาเนี่ย ปลาตอง โทษละปลาละ สดๆใหม่ๆ <laughs> บอกมาเบิ่งบรรยากาศดูสิ มาเที่ยวมาเที่ยวโอ้ยวันเฮ็ด ปลาในแห้งตัวใหญ่พี่น้องปลาตัวปลาตอง ปลาตองปลาเครื่อง ตัวนี้เป็นขายชิ้นหมูชิ้นหมูสดๆเลยพี่น้อง ทั้งชิ้นหมูชิ้นวัวชิ้นควายอยู่น้ำกันนะ ผู้ใดต้องการชิ้นหมูต้องมาโซนนี้พี่น้องเลย สดๆอีหลีเนาะสดอีหลี อันนี้น่าจะเป็นชิ้นวัว สดๆเลยนะ เบิ่งปลาอีห้อมนั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ปลาบูนี่ ปลาบูนี่ บ้านเฮานี่มีใหญ่เท่านี้ได้ ปลาบูนี่ ตัวใหญ่เท่านี้ได้ จ้างกับบ่มี อีกข้างเขาได้ ปลาเคิงปลาเพาะ ปลาตองเนาะยามนี่ ในแห่งตัวใหญ่พี่น้องนี่อ๋อ ในก็ขายปลาให้กันนะ ส่วนนี้ขายปลานิ่น ปลาทูเนาะ ขายพวกอาหารทะเลปลาหมึก นี่เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้า นครปากเซแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาสะออนอาหารการกิน กบหอยกุ้งเขียดปูปลาพืชผักเนาะ ส่วนนอกก็มี ส่วนนอกก็ขายหมักไม้หมักกล้วยเนาะ หมักม่วงอุ้ยปลาออก <laughs> นี่หมักโมเนี่ย หน่วยละ 5,000 กีบเอา3หน่วย 10,000 3หน่วย 10,000 กีบ หมักเกี้ยงหมักกล้วย หมักกล้วย เป็นคันรถเลย หมักหุ่งก็มีเนาะ หมักหุ่งหมักอึ หมักฟัก เต็มเลยพี่น้องเลย หมักกล้วย กล้วยหอมเนาะ กำลังสุกพอดีเลย หมากน้ำนมมันก็มี โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้านครปากเซ แขวงจำปาสักในมื้อนี้บ่าวสอนเจ้าพ่อเนาะพาพี่น้องมาเลาะ มาเที่ยวมาส้มมาเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินเนาะอุดมสมบูรณ์หลาย ทางนครปากเซของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดสำหรับคลิปนี้ สบายดี